เล่นเกมแล้วกระตุก ภาพแตก หรือเปิดเกมขึ้นมา มันขึ้นข้อความว่าต้องการ DirectX เวอร์ชันใหม่ หากใครเจอปัญหานี้อยู่นะครับ สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า DirectX นะครับคือหัวใจสำคัญของเกมบน Windows เลยก็ว่าได้นะครับ คลิปในวันนี้นะครับผมจะพาไปดูวิธีอัปเดต DirectX ให้ใหม่ล่าสุดแบบง่ายๆนะครับในไม่กี่คลิกครับ ส่วนรายละเอียดและวิธีการทำเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวิธีอัปเดต DirectX ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันครับDirectX นะครับคือชุดซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้เกมกับโปรแกรมต่างๆ หรือว่าโปรแกรมกราฟิกเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเวอร์ชันเก่าเกินไปบางเกมอาจเปิดไม่ขึ้นนะครับ หรือเล่นแล้วหน่วงด้วยนะครับผม หรือใครที่เล่นเกมเก่าๆนะครับ บางทีก็ใช้ DirectX เวอร์ชันใหม่ก็ไม่ได้นะครับ มันต้องการใช้ DirectX เวอร์ชันเก่าๆนะครับ คลิปนี้ก็จะหาวิธีดาวน์โหลดให้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเรามาเช็คก่อนนะครับว่าเครื่องเรามี DirectX เวอร์ชันอะไรนะครับ ให้ทำการกดปุ่ม Windows แล้วก็ R นะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า dxdiag นะครับผม ag ขออภัยครับ dxdiag นะครับผม แล้วก็กด Enter ได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเวอร์ชันของ DirectX ของเรานะครับ ดูด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะเป็น DirectX เวอร์ชัน12 นะครับผม โอเค ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในขั้นตอนการอัปเดตสำหรับ Windows 10 แล้วก็ 11 เนี่ย สำหรับคนใช้ Windows ทั้ง 2 เวอร์ชันนี้ไม่ต้องดาวน์โหลดแยกเลยนะครับผม เพราะว่า Microsoft เขารวม DirectX เข้าไปใน Windows Update อยู่แล้วนะครับ ก็แค่เข้าไปตรงที่ Setting นะครับผม แล้วก็กด Update and Security ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ Windows Update ครับ มันก็คือการอัปเดต Windows ได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะรวมมาให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ รวม DirectX มาให้เองนะครับผม มันจะอัปเดต DirectX เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เองเลยนะครับ ก็เอาง่ายๆคือเราก็ไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มครับ ก็แค่อัปเดต Windows เท่านั้นเองเลยนะครับสำหรับเวอร์ชันWindows เวอร์ชัน10 แล้วก็ 11 นะครับผม ต่อมานะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows เก่าๆนะครับ เช่น Windows 7 Windows 8 Windows 8.1 นะครับ ถ้าใครยังใช้ Windows พวกนี้อยู่นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดจากเว็บทางการของ Microsoft ได้เลยนะครับ ยังไงผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ นั่นก็คือเว็บนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม จะได้ไฟล์ชื่อ dx web setup exe นะครับผม แล้วก็ทำการติดตั้งตามขั้นตอนได้เลยนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ทำการติดตั้งให้ดูนะครับ เพราะว่าผมใช้ Windows 10 อยู่นะครับ จะดาวน์โหลดมาแล้วก็ใช้งานไม่ได้ติดตั้งไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนถ้าใครเจอปัญหา เล่นเกมเก่าๆนะครับ เช่นไฟล์มันค้างนะครับผมไม่แน่ใจว่าเกมพวกเก่าๆมันใช้พวกDirectX อะไรบ้างนะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นปัญหาเจอ ขึ้นมาสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ขึ้นว่าขาดไฟล์ dx dx dx3 dx9 แล้วก็ _43.dll นะครับผมขึ้นมาหรือลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ให้โหลดตัวนี้เพิ่มเข้ามาแล้วกันนะครับ เป็น DirectX N นะครับสำหรับแบบ Runtime User นะครับ ของเวอร์ชัน2010 นะครับผมเมื่อ 15 ปีที่แล้วนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์นี้ได้เช่นกันนะครับผมจะทิ้งลิงก์แยกเอาไว้นะครับ อันนี้ DirectX เวอร์ชันเก่าๆนะครับ แล้วก็อันนี้พวก Runtime ต่างๆนะครับผมที่ขาดไฟล์บางตัวนะครับ ก็ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าใครใช้ Windows 10 แล้วก็ 11 ให้อัปเดตผ่านWindows Update ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน Windows เวอร์ชันเก่าก็โหลดจากเว็บ Microsoft ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ และส่วนถ้าใครเล่นเกมเก่ามีปัญหาการลง Runtime ก็โหลดปี 2010 เพิ่มนะครับผมทำครบแค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ เล่นเกมเลื่อนขึ้นแน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องรู้มากออนไลน์เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็เรื่องออนไลน์แบบนี้อีกนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ